เฮ้ยมึงลูกมึงฉลาดภาษาอังกฤษเพราะสิ่งที่เรากำลังทวนให้เขาอยู่เนี่ย
เป็นปัญหาทุกวัน ชุดไปเที่ยวก็ใส่แบบเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นพอชุดนอนก็แบบใส่ซูเปอร์ฮีโร่อย่างเงี้ยแบบโอ้ มันแบบ
อย่างเงี้ยเหรอ
อะไร อะแบบ
คือ
บางทีก็แบบเออเสื้อกล้ามแต่ว่ามันเท่ดีแม่เสื้อกล้ามกางเกงบอล
ขำ ขำตอนที่แม่พูดว่าอะไรอ่ะมันเหมือนคล้ายๆจังหวะที่เรามองแฟนแต่งตัวแล้วแฟนเราแต่งตัวอะไรออกมาแล้วเราจะแบบอะไรลูกอย่างนี้ใช่ไหม
อะไร อืม
เราให้เขาใส่ไหมหรือว่า
ก็ให้เขาใส่ไปงั้นอ่ะก็ให้เขาใส่ไปงั้นอะ
เออเยี่ยมอันนี้ดีตัดสินใจเลือกของเขามาแล้วอ่ะดังนั้นอ่ะเราอย่าเพิ่งไปบัฟเขาว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบทำหน้าทำตาใส่เขาอ่ะเขาจะเสียเซลล์นึกออกปะคือเด็กอ่ะ
อ่ะเต็มที่เลย ใช่ อืม ใช่ใช่จะไม่ทำให้เขาเสียเซลล์อือ
เราคิดแบบนี้ว่าเด็กอ่ะมันใส่อะไรมันน่ารักหมดแหละ อะไรนะคะ
ใส่ขาสั้นก็บอกโย่เดี๋ยวยุงกัด <laughs> ยุงเยอะมากเลยนะไปสนามบอลอย่างเงี้ยเออหรือว่าไปนู่นไปนี่แกล้งบอกว่ายุงกัดเขาก็จะกลัวยุง
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ให้เขาไม่เอาไม่เอาระเบิดความกลัวแบบนี้คุณแม่เทรนสมองความกลัวของเขาให้มันบึ้งขึ้นมาทำไมล่ะลองเลือกเอาถ้าเวอร์ชั่นของเดิมเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำมาเป็นยังไงใช่ป่ะอ่ะนิกกี้แนะนำนะเตะบอลใส่กางเกงขาสั้นใช่ไหมถ้าสมมุติเราบอกเขาว่าใส่กางเกงขาสั้นต้องระวังยุงกัดด้วยนะลูกไม่ต้องไปขู่เรื่องยุงบ้าบอขู่คอแตกทำไมให้เขากลัวนึกออกป่ะ
ไม่ได้อะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ถ้ายุงกัดจริงจะเกิดอะไรขึ้นสมองทองคำมาตอนนี้นิกกี้บอกแล้วคอร์สของนิกกี้หรือสิ่งที่นิกกี้สอนมันกำลังสร้างสมองทองคำให้ลูกยุงมันจะเยอะระวังยุงกัดนะครับระวังหนูจะคันได้นะครับเราพูดวัคซีนไว้ก่อนแล้วจังหวะนั้นเราพูดเมื่อตอน 5 โมงเย็นแล้วเขาไปโดนยุงกัดตอน 6 โมงครึ่งสมมุตินะ จังหวะที่โดนยุงกัดจริงแล้วเดินมาคันเกามาหาแม่เนี่ยสมองทองคำมาตอนนี้มึงแต่พ่อแม่ต้องรู้วิธีด้วยนะ ให้เราพูดเป็นรูปธรรมขึ้นมาตอนนี้คุณแม่ต้องพูดว่าคันเลยเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นรูปธรรมจังหวะนั้นสมองการคิดวิเคราะห์จะฟังแล้วสมองการคิดวิเคราะห์จะกำลังทำงานและประมวลผลเป็นภาษาที่ใส่อยู่ในหัวเราเนี่ยยุงกัดตรงไหนบ้างนะชี้ให้ดูหน่อยสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรามีวิธียังไงป้องกันยุงได้บ้างฉีดซอฟเฟลไหมแล้วยุงก็ยังกัดอีกดังนั้นรอบหน้าเราอาจจะต้องพิจารณากางเกงขายาวแล้วนะที่คุณแม่เคยเตือนตอนแรกกับตอนเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงจังหวะนั้นสมองของเด็กจากลิงก์และดึงความทรงจำเมื่อตอน5 โมงที่แม่พูดที่แม่เตือนจำได้ไหมลูกไม่ใช่บอกว่านั่นไงล่ะบอกแล้วไงไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะที่แม่เตือนไว้มันอาจจะเกิดการที่ว่ายุงกัดได้ใช่ไหมลูกตอนนี้เลยคันใช่ไหมคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับบ้านไปอาบน้ำกันนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือในสมองของเขาจะลิงก์ณปัจจุบันถอยกลับไปตอน5 โมงดังนั้นความทรงจำพร้อมใช้งานดึงกลับมาใช้เดี๋ยวนั้น นี่คือสมองทองคำนะเว้ย เพราะเมื่อไหร่ที่ลูกคุณใช้ความทรงจำแล้วดึงย้ายไปย้ายมาส่งสัญญาณไฟฟ้ากันฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับเด้งกลับเด้งหน้าเด้งหลังเด้งกลับเด้งหน้าเด้งหลังเด้งไป5 โมงมาตอนนี้เด้งไปเมื่อเช้ามาตอนนี้นั่นคือการลื้อความทรงจำว่ามันอยู่เก๊ะไหนวะนั่นคือทำให้ลูกเราสมองดีไหมสมองเป็นอวัยวะเดียวที่ยิ่งใช้ยิ่งดีไม่เหมือนกับตับไตหรือตับอ่อนยิ่งนานวันแม่งยิ่งเสื่อมแล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นถ้าลูกเราใช้สมองความทรงจำบ่อยๆจะเกิดอะไรขึ้น เวลาที่เขาไปจำคำศัพท์ที่โรงเรียนเขาใช้ความทรงจำเปล่าใช้
ใช่
ดังนั้นถ้าเราเทรนให้เขาใช้ความทรงจำเก่งๆบ่อยๆดึงกลับมาใช้ดึงหน้าดึงหลังอยู่เงี้ยเขาจะสามารถที่จะจดจำได้ดีขึ้นเพราะเขาใช้งานบ่อยๆเอฟเฟกต์ที่ตามมาคือเขาจะชอบเรียนวิชานั้นมากขึ้น เฮ้ยมึงลูกมึงฉลาดภาษาอังกฤษเพราะสิ่งที่เรากำลังทวนให้เขาอยู่เนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราจำคำศัพท์ได้เก่งหรือว่าจำสูตรได้เก่งเราจะเริ่มรู้สึกว่าชอบวิชานั้นมากขึ้นจังหวะที่เขาใช้ความทรงจำบ่อยๆเขาใช้ทักษะอะไรเหล่านั้นบ่อยๆมันจะเกิดการเชื่อมและเกิดการสร้างเส้นใยที่แข็งแรงมากขึ้นสร้างไมอีลินเวลาที่เราฝึกทักษะอะไรของเขาตรงเนี้ยมันทำให้เขาไปเรียนเก่งหรือไปถนัดในวิชาของเขาได้ไหมอ่ะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ฝากฝังอะไรไว้เลยแบบนี้เลยเหรอคุณดู YouTube มันก็เป็นเฉพาะผิวน้ำหรือดู TikTok Nicky แค่คลิปมันก็ผิวน้ำตัดมาแค่3นาที2นาที5นาทีเองอะมาเจอกันในคอร์สดีกว่าเข้ามาศึกษาเพิ่มมันจะมีในเชิงของการปฏิบัติลง
ค่ะ
detail ให้ด้วยแล้วหลังจากเรียนแล้วเรียนเสร็จแล้วมา private กับนิกกี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายรวมถึงปลดล็อกความเป็นตัวเราด้วยคุณพ่อคุณแม่ปรึกษาได้ทุกเรื่องนิกกี้ไม่ได้ให้แค่ปรึกษาแค่เรื่องลูกนะเว้ยคุณจะปลดล็อกความตัวเองความทำไมตัวเองเป็นคนอารมณ์ร้อนจังเลยตัวเองจะต้องจัดการตัวเองยังไงจัดการสมองตัวเองยังไงจัดการสมองลูกอย่างไงปรึกษาตัวต่อตัวค่ะถ้าเกิดว่าอยากปรึกษาก็ทักไลน์แอดข้างบนนั่นแหละและถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์ส่งต่อสิ่งดีๆไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ